ทุกคนว่างไหม ไปเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง คือจริงๆไม่ค่อยได้ถ่าย vlog แล้วก็พอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายตัวอย่างนี้มันก็แปลกๆเนาะ ก็เลยมาแอบยืนถ่ายอยู่ในมุมมืดๆเงียบๆคนเดียว โชคดีที่วันนี้เป็นวันศุกร์ตอนประมาณเที่ยงๆที่สถานีรถไฟก็ยังไม่ค่อยมีคนเยอะ แต่ตอนไปเที่ยว
สำหรับสถานที่แรกที่เราพาทุกคนมาเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือ ศาลาเฉลิมกรุง โรงมหรสพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ที่ในสมัยนั้นเนี่ยอยากจะให้กรุงเทพมีโรงภาพยนตร์ที่ทันสมัย เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ เนื่องในโอกาสฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ช่วงแรกๆใช้ในการฉายหนัง ต่อมาก็มีการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะโขน ละครเวที จนกลายมาเป็นศูนย์รวมศิลปะการแสดงของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยไฮไลท์ที่ยิ่งใหญ่และงดงามมาก แถมยังเป็นไฮไลท์สำหรับเราในวันนี้ด้วยนั่นก็คือ การแสดงโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ได้บัตรมาแล้ว เป็นครั้งแรกที่ได้มาดูโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงเลย ไม่แน่ใจว่าจะจองข้างหน้าทันหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ถ้าจองทันก็เยี่ยมไปเลยล่ะ
โขนที่นี่จัดแสดงต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยมีรอบปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสามรอบ ในเวลาบ่ายโมง บ่ายสองโมงครึ่ง และสี่โมงเย็นค่ะ จัดแสดงรอบละประมาณ ยี่สิบห้า นาที โดยคนไทยสามารถซื้อบัตรได้ในราคา หนึ่งร้อย บาท และนักท่องเที่ยวต่างชาติในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ
ดูจบแล้วค่ะ คนเต็มแทบจะทุกที่นั่งเลย แล้วก็เสียงตบมือสนั่นลั่นฮอลล์ คือการแสดงไทยของเรา ไม่ว่าผ่านไปกี่ปีก็ยังขลังจริงๆเนาะ ก็ถือว่าจบ plan แรกไปได้อย่างสวยงาม แล้วก็รวดเร็วด้วย เหลือเวลาอีกครึ่งวันเนี่ย แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ ครึ่งวันแล้ว แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลย โหสภาพ คือตอนเนี้ยเดินมาจนถึงสถานที่ถัดไปที่อยู่ใน plan ละ แต่ยังหาร้านข้าวกินไม่ได้ เอาเป็นว่ากับข้าวมื้อแรกเป็นไก่ทอดหน้าโรงเรียนวัดราชบพิตร คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามแล้ว แล้วก็เด็กๆน่าจะกำลังเลิกเรียนพอดี ก็เลยมีนักเรียนเดินออกมาจากโรงเรียนเยอะเลย ก็ได้ไก่ทอดมากิน โอ้โหคิดถึง feel ตอนม.ปลายมาก ของจริง ต้องไก่ทอดอย่างนี้หน้าโรงเรียนเท่านั้น โรงเรียนคือทำถึงมากอ่ะ อืมใช่เลยใช่เลย มาถึงแล้วสถานที่ใน plan ต่อไปของเรานั่นก็คือ คุณคุ้นกันหรือยัง ทาดา มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยาม เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ตั้งอยู่ที่ท่าเตียน กรุงเทพมหานคร เปิดครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวอาคารเดิมเป็นกระทรวงพาณิชย์เก่า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปสวยๆ และมาปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือ ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์แบบที่มีแค่ของเก่าให้ดู แต่ยังมีการใช้สื่ออินเทอร์แอคทีฟ เกม ฉายภาพ และกิจกรรมให้คนสามารถเข้ามาเรียนรู้เรื่องความเป็นไทยในมุมมองใหม่ๆได้ เข้าไปข้างในเนื้อหาหลักจะชวนให้คิดว่า ไทยคืออะไร ความเป็นไทยเกิดขึ้นได้ยังไง เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ไทยสัมพันธ์กับวัฒนธรรมโลกแบบไหน อย่างข้างในเนี่ยมีโซนหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเราคือโซนไทยสมัยใหม่ หรือวิถีชีวิตไทยร่วมสมัย ที่นี่จะจัดแสดงของใช้ใกล้ตัวคนไทยอย่างยาดม รองเท้าแตะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และอีกหลายอย่างเลย มีบางอย่างที่เราก็ได้ทันใช้และบางอย่างก็เปลี่ยนรูปแบบไปบ้างแล้ว แต่นี่ก็ถือว่าเป็นความสนุกของประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ แถมคำบรรยายแต่ละอย่างเนี่ยคือน่าสนใจมาก อ่านสนุกสุดๆ อยากให้ทุกคนได้เข้าไปชมกันเยอะๆนะคะ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ทำให้ได้เรียนประวัติศาสตร์ไทยแบบสนุกและก็ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเนาะ แต่ก็มีข้อดีตรงที่อากาศไม่ร้อน แล้วก็เดินไม่เหนื่อยด้วย คือหัวยุ่งขึ้นทุกซีนเลยอะ บรรยากาศดีมาก คือ คือสถานที่สวยอะ ต่อให้ฟ้าครึ้มๆ ก็ยังรู้สึกว่าคือถูกต้องอยู่ แต่ฟ้าครึ้มจริง จะโดนวาร์ปปะ สงสัยละสิว่ากำลังเดินไปไหน คนเดินก็สงสัยเหมือนกันเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยไกลซะเหลือเกินนึกว่าจะเดินชิวๆ วังหลังค่ะ นี่แหละ plan สุดท้ายของเราคือวังหลัง เพราะว่าคิดว่าอาจจะมาไม่ทันหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็มาทันเกือบหกโมงเย็นได้ละ จริงๆมาที่นี่เรามีเป้าหมายนะ ทุกคนเคยได้ยินวิปครีมในตำนานหรือเปล่า เคยมากินครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าถูกใจอะต้องกลับมาซ้ำ เดี๋ยวพาไปดู
ที่นี่คืออำนวยไอศกรีมเฮาส์ หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อร้าน วิปครีมในตำนานวังหลัง ร้านไอศกรีมเก่าแก่คู่วังหลังมานานหลายปี มีเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนั่นก็คือวิปครีม ซึ่งเป็นวิปครีมแบบโฮมเมด เนื้อสัมผัสไม่เหมือนใคร ที่สำคัญคืออร่อยมาก แอบกระซิบว่าราคาไอศกรีมก็ไม่แพงเลยค่ะ
ได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า ตอนนี้ฝนตกหนักมาก แล้วก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่ง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว แต่กี้ตอนนั่งเรือมาเห็นวัดอรุณเปิดไฟสวยมาก งั้นเดี๋ยวก่อนกลับพาไปดูวัดอรุณสวยๆที่ท่าเตียนกันก่อนดีกว่า ทุกคนเห็นหน้าเราไหม ไม่เห็นไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวมีอะไรให้ดู นี่ วัดอรุณตอนกลางคืน เปิดแสงสวยมาก
ก่อนจะจากกันในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวเป็นเพื่อนเรานะคะ ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีในครั้งหนึ่งเลย การออกไปเที่ยว บางครั้งก็เต็มไปด้วยเรื่องสนุกและประสบการณ์ใหม่ๆ บางครั้งอาจมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้าง แต่ทั้งหมดนี้แหละคือสีสันของชีวิต ไว้หากทุกคนมีเวลาว่าง ลองหาโอกาสไปเที่ยวดูสักหน่อยดีไหมคะ